<coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมผม ZainX นะครับ วันนี้ครับเราจะมารีวิว ไม่ใช่มึงครับไม่ต้องยิ้ม แฮ่ๆวันนี้เราผมรู้ครับว่ามันอัปเดตบาร์ช็อกโก้แต่เรามีสิ่งที่น่าสนใจกว่าอยากจะให้ดูครับ โอเค มามาดูตรงนี้นะครับ อ่ะคุณเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู top board นะครับแป๊บนะ อ่ะนี่ดู เนี่ย เนี่ย แล้วก็เนี่ย บอกเลยครับ ตอนแรกผมผมมันนี่คือตัวที่ผมคาดหวังให้เก่งน้อยที่สุดในอัปเดตนี้แล้วครับ ดันแบบเสือกมาโหดที่สุดเลยนะ เออ แต่ตัวแปลกเก่งก็เจ๋งดีครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพามาดูสามเซต top มะม่วงกันครับ ว่ามันโหดแค่ไหนนะครับ ไป เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกครับ อย่างด่านวงกตแก้วเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวผมอธิบายอะไรคร่าวๆเกี่ยวกับน้องก่อนนะครับ น้องเป็นตัวละครสองขวดเลือดนะครับ ในฐานะพันหนึ่งนะ พันสองยังไม่แน่ใจนะครับทุกคน แล้วน้องเป็นตัวทำแต้มปกตินะครับ เห็นไหมใครๆก็น่าจะรู้แหละนะครับ skill เนิบๆเลยนะครับ แล้วก็ด้วยการปรับของสัตว์เลี้ยงของน้องครับ ที่ทำให้น้องให้เลือดในปัจจุบันได้แล้วนะครับ ก็ทำให้น้องสามารถเอาไปใช้กับยูนิคอร์นได้แล้วเนาะอืมก็เราจะเห็นน้องคู่กับ Elderberry คู่กับยูนิคอร์นเนาะแต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างมันทำให้คู่กับ Elderberry ให้ได้ดีกว่าฮะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่างมันนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้ดูกันเนาะก็สำหรับอารมณ์การเล่นน้องก็จะเป็นการแบบเลือกเลือกตัวส่งด่านเนาะอ่ะรอ ulti ก่อนนะครับ เห็นไหมเนี่ย แต่ก็แบบอ่ะอันนี้เกาะเกาะพุพุทราก็เอาพุทราลงไปนะครับ เอ๊ะมันพับไม่ใช่เหรอ อันนี้มะนาวนะครับ อืมอันนี้ก็ อันนี้ก็ข้ามไปนะครับ มันเป็นเกาะอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ก็วางพริกลงเนาะอืมแค่นี้เลยนะครับ เออ เล่นง่ายมากนะครับ เป็นตัวที่ เป็นตัวที่มีอะไรในการเล่นที่ไม่มีอะไรในการเล่นเลยนะครับ เล่นโคตรง่ายนะ และ skill แต่ละครั้งนี้คะแนนโคตรโหดนะครับ เออ แบบแปดสิบเก้าสิบล้านต่อ ulti นะครับ แต่จริงๆไม่แปลกหรอกนะครับ เพราะว่า skill candy น้องมันมันแซมกับตัว ulti หลักเนาะ มันไม่ได้แยกเป็น ulti ย่อยนะครับ มันก็เลยต้องเน้น ulti ครั้งเดียวเยอะๆไว้เนาะ คะแนนจะได้แซงคนอื่นได้นะครับ แห่มะม่วงโหดนี่น่าคิดถึงเหมือนกันนะครับ แบบคิดถึงช่วงที่แบบ meta เป็นตัวเล่นชิวๆเนาะ อืมเนี่ยปุ๊บ อ่า อันนี้ก็พลิกไปปุ๊บ อ่าอ่าอ่าโอเคอ๋อเมื่อกี้ขึ้นโบเนาะ อืม ก็เลยตัดลงมานะครับ คือ อ่ะเดี๋ยวผมเหมือนผมเหมือนไปได้ยินมานะครับ ว่าเมื่อก่อนเหมือนน้องจะมีปัญหาตอนในการเข้าโบนัสระหว่าง ulti เนาะ มันทำให้เหมือนแบบเสียเสียเลือดระหว่างไอ ulti เสียเวลาอะไรงี้หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าปรับมาใหม่เขาก็แก้แล้วเนาะมันทำให้แบบไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ตอนนี้ลงตัวแล้วนะครับ อันนี้เท่าที่ฟังคนอื่นมานะ ผมไม่ได้ไป test เองนะครับ จริงๆก็เสียดายแหละที่ไม่ได้ไป test เพราะว่าแบบจริงๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบมันจะต่างกันแค่ไหนเนาะ จริงๆก็อยากรู้ทุกตัวเลยนะครับ แต่ว่า เพชรเพชรเราก็เออเดี๋ยวก็ไม่พอใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าแบบเสือกไม่เก่งขึ้นมาก็แย่อีกนะครับ อืม เราไม่ได้รวยนะ ไม่ได้แบบมีเพชรแบบเป็นแสนเป็นล้านเนาะ ก็ ทำได้แค่นี้แหละนะครับ เออ โอเค เดี๋ยวเราก็ ulti ครั้งท้ายไปนะครับ แล้วก็กระโดดยื้อได้นะครับ อืม ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เรียกยูนิคอร์นมาเนาะ มันจับริมด่านพอดีเลยนะ เออ เรียกว่าแบบ <laughs> ไม่ต้องพึ่งอมฤตเลยนะครับ แบบไอสัตว์ระยะแม่งถึงริมด่านเลย แบบยูนิคอร์นกด ulti มาก็เก็บขวดเลือดแล้วอะ แล้วก็ด่านนี้นะครับ ด่านนี้ดีอย่างก็คือไอ คือมันแบบมา ulti ตอนท้ายด่านนั้นแล้วใช่ไหม มันทำให้แบบพอจบ ulti ปุ๊บมันก็ผ่านส่วนยากของไอชูก้าการเมื่อกี้มาเลยนะ ก็ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าผมเองก็ค่อนข้างจะมีปัญหากับไอการปาอะไรไม่รู้ของชูก้าการมันนะเนาะ แต่ว่า เซตนี้มันข้ามให้เลยนะครับ โคตรจะดีนะ โอเค เก็บไปปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ โอ้โห อันนี้ อันนี้ก็สวยนะ เออ มา ulti ตรงนี้พอดีนะครับ คือ ตรงนี้มันค่อนข้างจะแบบหวาดเสียวว่าเราจะพลาดหมีลุงใช่ไหมอืม แล้วก็โอกาสตกก็เยอะนะครับ แต่แม่ง ulti ให้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เข้า stage นู้นไปสวยๆนะครับ เออ แม่งจังหวะดีจริงๆนะเซตนี้อ่ะ อ๋อ แล้วก็ <laughs> ลืมบอกสังเกตว่าผมใช้หอกเนาะ ก็ผมปั้นมา ผมปั้นมาแล้วนะครับ ผมเก็บไมเลทปั้นมาแล้วนะ เออ ก็ เดี๋ยวเราก็น่าจะได้อยู่กับไอหอกนี้ไปประมาณอีก เจ็ดแปด เดือนเนาะ <laughs> หนี หนีจาก ยู เอส ดี ได้สักทีเนาะ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวขอตั้งใจแป๊บนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  อันนี้อาจจะเสียวๆหน่อยนะครับ ยื้อท้ายแต่ว่าก็ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะ เดี๋ยวเราก็ยูนิคอร์น ulti ครั้งท้ายไปแล้วก็มาดูคะแนนกันนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ บินสูงๆ ปึ๊บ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  โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ max น่าจะประมาณ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านนะครับ โคตรโหด มาอยู่กันกับชูการ์เทียนะครับ ก็ <laughs> เข้า feeling พอดีเนาะ อืม ก็พายเรือกลางสายน้ำนะครับ อืม ส่งลูกค้าไปเนาะ แม่ง ulti ulti ชิวสวนทางกับคะแนนชิบหายเลยนะครับ โคตรชอบ เดินทางปลอดภัยครับคุณพัมโอเค ด่านนี้ผมต้องขออภัยอย่างหนึ่งนะครับ คือผมไม่ได้ปั้นไอสมบัติกรงเล็บจิ๋วเนาะ ซึ่งจริงๆเซต top เขาใช้อันนั้นนะครับ แต่ว่า อันนี้คะแนนก็ไม่ได้ห่างอะไรสักเท่าไหร่นะครับ น่าจะใช้แทนกันได้เนาะ ก็ด่านนี้เราจะใช้เป็น Elder Berry แทนนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันด้วยเหตุผลบางประการมันดันโหดกว่ายูนิคอร์นซะงั้นนะครับ คือจริงๆผมอยากเล่นยูนิคอร์นมากกว่าไอไอไอเฮียนี่ เพราะว่าแบบ ยูนิคอร์นมันเล่นโง่ๆเลย แต่ไอไอตัวนี้มันต้องเล็งอ่ะ เออผมผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับ ตัวละครที่แบบ ใช้ความแม่นยำค่อนข้างสูงเนาะ อ่าส่งไปนะครับ อ่าคุณพัมไป อ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยปึ๊บ อ่าคุณไปครับคุณมะนาว เดินทางปลอดภัยครับผม แหมเข้า stage สองแล้วนะครับ คือเซตน้องมันก็ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับ ไม่ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันก็เล่นเนิบๆเลยเนาะ ulti ชิวๆสบายๆนะครับเออ เป็นตัวเก่งที่โหดดีเนาะไม่ต้องมานั่งแคร์เทคนิคอะไรนะครับ แต้มโหดก็คือแต้มโหดเลยนะ ชอบจริงๆตัวละครเก่งๆแบบนี้นะครับ แบบเล่นไปเลยนะครับ ไอเฟอร์เรตมันนั้นไงไอเฟอร์เรตมันแบบ สามขวดเลือดมันค่อนข้างจะแบบจริงจังการยื้อท้ายเนาะเออ พอมาเป็นมะม่วงที่แบบเล่นชิวๆเนิบๆไม่มีเทคนิคอะไรแต่แบบดันคะแนนโคตรโหดมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาตัวละครเก่งๆก็มักจะเล่นยากโดยส่วนใหญ่นะครับเออ ขออนุญาตตัด bonus time อีกรอบเนาะน่าจะเห็นกันจนชินตาแล้ว อ่าไปครับคุณพิกโอ้เฮ้ยไอช่วงนี้มันเป็น stage ลูกไฟซะด้วยนะครับแล้วน้องแกแบบไม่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 ลูกไฟตอน ulti ไงแม่งโอ้โหแม่งขึ้นเป็นทางเลยอะ โอเคไปนะครับปึ๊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 บ ทำลายทำลายทำลายโอเค ปึ๊บโอเคเข้า stage สามนะครับเอ๊ะใช่ไหมวะ โอ้ความจำกูเล่นด่านนี้มาไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ชึบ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 โอ้ยโอ้ยอ๋อนึกว่าจะพลาดแล้วนะครับเออผมแบบปกติผมไม่รีบกระโดดขนาดนั้นนะครับอันนี้ผมรีบไปหน่อยเนาะแต่โชคดีที่ไม่พลาดนะครับเออ เดี๋ยวเราก็เตรียม ulti รอบท้ายไปนะครับสำหรับน้องมะม่วงอะนะปึ๊บโอเค มาครับคุณลูกค้า น้องพามครับไป bye bye อ่ามะนาวปึ๊บโอเค ไปครับเดี๋ยวผมพาหนีเองปึ๊บ ไปครับ ลาก่อนครับปึ๊บปึ๊บโอเค เรียก Elderberry มานะครับก็เห็นไหมเนี่ยมันก็ท้ายด่านอีกแล้วนะครับเออ ระยะทางนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะอืมไม่ต้องพึ่งอมฤตแบบมาแบบ ulti ผัดสองมาก็เก็บขวดเลือดเลยนะครับโคตรโคตรดีนะ Elderberry ก็สิ่งที่ต้องระวังก็น่าจะมีแค่ใช้สติตอนเล่นแล้วก็ระหว่างเล่นก็เยื้องไปเก็บไอหมีลุงด้วยนะ คือผมเกลียด Elder เพราะอย่างนี้แหละนะครับคือ ulti มันมันมันต้องใช้สติแต่มันไม่ได้ยากนะหลักๆที่ผมเกลียดคือ มันต้องเอนไปเก็บหมีลุงไงซึ่ง ulti มันโคตรจะไม่เหมาะกับการไปดูสิ่งรอบข้างระหว่างเล่นเนาะก็เลย โคตรเกลียดนะเออแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ ปึ๊บบินไปนะครับ ท้ายดาวท้ายดาวปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับโอเคตอนนี้ยังไม่ค่อยมีหมีลุงให้เก็บนะครับก็ ยังง่ายๆอยู่นะเดี๋ยว เดี๋ยวช่วง ulti ครั้งท้ายแหละนะครับที่ต้องเอนไปเก็บหมีลุงอะนะแล้วก็ด่านต่อไปด้วยนะครับอืม ปึ๊บปึ๊บโอเค ชึบชึบด่านนี้แหละนะครับที่ต้องเอนเก็บหมีลุงเยอะๆเนาะมีโอกาสจะพลาดได้นะครับถ้าไม่ชินอะนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจริงๆผมก็ไม่ได้ชินหรอกนะครับเพราะว่า <laughs> ผมเองก็เล่นหนึ่ง take แล้วก็อัดเลยนะครับเพราะว่า ขี้เกียจซ้อมเยอะนะตัวมันง่ายนะครับหมายถึงมะม่วงอะนะ Elder Elder นี้ต้องตั้งใจหน่อยนะครับเห็นไหมเนี่ยเราต้องเอนเก็บไอหมีลุงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ ปึ๊บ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 แล้วก็บินสูงๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ก็สูงสุดน่าจะได้ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ล้านเนาะประมาณนี้นะครับ คะแนนก็ ไม่ต้องถามโคตรเยอะ โอเค เรามาเล่นด่านสามกันครับ ก็ อะไรไม่รู้ลืมชื่อแล้วนะครับ ไม่ไม่ใช่ลืมชื่อ ไม่ได้จำชื่อมาเนาะก็ ด่านใหม่นั่นแหละนะครับ อืมก็โดยรวมด่านนี้ก็เป็นด่าน เออเล่นธรรมดานะครับ อืมไม่ได้มีกิมมิคแบบเยลลี่เยอะ ไม่ได้มีกิมมิคทำลายสิ่งกีดขวางเยอะอะไรนะครับ ก็เป็นด่านธรรมดาเลยนะ แต่ว่าด่านนี้สิ่งที่พิเศษเที่ยวเท่าที่ผมคิดเลยนะ ก็จะเป็นระยะของมันที่ค่อนข้างจะแบบ ผมว่าค่อนข้างจะแบบแอบไกลนะด่านเนี้ยอืม แล้วก็ด่านนี้คะแนนมันค่อนข้างจะน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับด่านอื่น อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีเยลลี่ให้เก็บเนาะไอไอช่วงหลังๆอะครับแบบ ช่วงหลังๆเยลลี่มันค่อนข้างจะห่างกันมากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยจะมีให้เก็บด้วยนะครับ มันก็เลยอาจจะคะแนนน้อยเนาะอืม แต่ถ้าถามเรื่องรสนิยมผมโคตรชอบด่านนี้นะครับ ด่านมันสวยมากนะครับ เออช่วงนี้ด่านสนามแข่งโคตรสวยเลยนะเออ ด่านหนึ่งก็สุดยอด ด่านสองก็ดูแปลกใหม่ดีนะครับ ส่วนด่านสามก็ เนี่ยวืบวาบตะการตามากเนาะสี ไม่แปลกที่จะเป็น เอ็ม สาม นี้นะครับ มันเข้าธีมดีเนาะเขาก็เลยน่าจะเอามานะครับ อ๋อแล้วก็ลืมบอกนะครับ ด่านนี้ใช่ครับ เอ็ม สาม ไม่มี bonus time นะ อืมก็ ถือว่า ประหยัดเวลาเล่นไปนิดนึงมั้ง เอ็ม สาม เขารู้สึกว่าไม่ค่อยจะทำ bonus time เนาะจริงๆไม่ใช่ไม่ค่อยเขาเขาไม่ทำแล้วนะครับ เหมือนว่าเขาอยากจะให้ด่านมัน unique มั้งเออ น่าจะน่าจะอย่างนั้นอะนะอืมไม่ก็ กันปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่าแค่แค่ไม่อยากให้มันมีก็ ไม่แน่ใจนะครับเออจุดนี้พลาดหมีลงเยอะหน่อยนะ ช่วยไม่ได้นะครับ แต่ว่าคะแนนก็ไม่ได้หายเยอะอะไรหรอกนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าถือเหลือซิ่งไอสัตว์ ปึ๊บโอเค เนี่ยเห็นไหมอ่าอ่าอ่าเอไม่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่จุดนี้นะครับ อ่าเนี่ยลองสังเกตดูนะครับ ว่าเยลลี่ระหว่างทางมันค่อนข้างจะน้อยนะครับด่านนี้ เนี่ยลองลองสังเกตดูนะครับ ไอช่วงนี้อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่า เดี๋ยวช่วงหลังๆก็จะยิ่งชัดเจนกว่านี้เนาะเพราะว่าแบบเยลลี่มันค่อนข้างจะน้อยจริงๆนะด่านเนี้ย หรือกูคิดไปเองวะเอ๊ะไม่ไม่หรอกนะด่านนี้คะแนนมันก็น้อยกว่าด่านอื่นด้วยนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ จึ๊บจึ๊บ โอเคนะครับ ก็ ulti ครั้งท้ายไปนะ มาครับมาครับ ไปครับพัมปึ๊บ ไปครับคุณพิกปึ๊บระวังครับคุณลูกค้าตึ๊บ ปึ๊บ <laughs> แหม่กูไม่มีอะไรจะพูดจนหลอนไปเองแล้วนะครับ ก็เรียกป้าเอลเดอร์มาเนาะปึ๊บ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  เนี่ยเห็นไหมด่านนี้มันค่อนข้างจะแอบไกลกว่าด่านอื่นนะ เพราะว่าเห็นไหมด่านอื่นคือ ulti มาแล้วเก็บขวดเลือดเลย ส่วนด่านนี้มันต้องบินไประยะหนึ่งก่อนก่อนจะมาเก็บเนาะก็ น่าจะใช่แหละนะครับอืมน่าจะไกลกว่าด่านอื่นจริงๆนะครับ อ๋อแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเกลียดด่านนี้มากๆคือมึงดูดูมึงดู pattern การวางเยลลี่ช่วงด่านท้ายๆสิครับไอสัตว์ โอ้โห แบบเก็บโคตรโคตรไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าเก็บยากเลยหรอกนะครับแต่ว่าเนี่ย แบบกูกูแบบกูจะเดินเก็บนิ่งๆไม่ได้เลยเหรอมันต้องแบบกระโดดต้องแบบนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย มันมันอารมณ์คล้ายๆกับไอ stage สุดท้ายของไอด่านแรกอะครับไอวงกตแก้วที่แบบต้องกระโดดหลบหินย้อยตลอดเวลาเนาะอันนี้มันก็กระโดดหลบแมลงปอนะครับเออ น่ารำคาญพอๆกันนะ ไม่เผลอไม่สิเผลอๆด่านนี้มันน่ารำคาญกว่าอีกนะเพราะว่าด่านนี้แม่งแบบเนี่ยกระโดดยาวมากนะกระโดดแบบไม่หยุดไม่หย่อนสักทีนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย ตามที่บอกครับคือมันไม่ได้ยากหรอกนะครับแค่มันน่ารำคาญเฉยๆนะครับแบบ โอ๊ย ชิบหายแล้วพลาดตัวใหญ่มันแม่งมีคนทักมาเมื่อกี้โอ้เพื่อนคนไหนวะเนี่ย แบบก็พลาดคะแนนไปนิดหน่อยนะครับเดี๋ยว <laughs> น่าจะประมาณล้านสองล้านนะครับเออขี้เกียจไปอัดใหม่แล้ว ปึ๊บเนี่ยโอ้โหด่านมันสวยมากนะครับอืม กลับมาพี่สับปะรดอีกแล้วเนาะไม่ใช่ว่ากูผ่านด่านสับปะรดมาแล้วเหรอปึ๊บปึ๊บ โอเคก็อันติครั้งท้ายไปนะครับ ถ่ายดาวปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 go go โอ้โหไล่ไล่กูอีกนะครับเออบินสูงสูงปึ๊บปึ๊บโอเคก็ สูงสุดน่าจะประมาณเก้าร้อยสามสิบกว่าล้านนะครับอืมแต่ว่าผมพลาดอันนั้นไปนิดหน่อยนะอืม เรามาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดกันครับน้องควรปั้นไหมมึงไม่ต้องถามครับปั้นปั้นเลยครับถ้าคุณเป็นสายแข่งเนาะแล้วก็ เล่น epic อะนะก็ปั้นเลยนะครับไอสัตว์เก่งชิบหายเนาะตัวเนี้ยคะแนนโคตรเยอะเล่นก็โคตรง่ายนะครับไม่ต้องมียื้ออะไรให้ยุ่งยากเนาะ ถึงด่านแรกจะยื้อเสียวๆหน่อยแล้วก็ด่านสามอาจจะไม่ใช่ epic อันดับหนึ่งก็จริงนะครับเพราะว่ายูนิคอร์นมันแซงเนาะแต่ปั้นไปเลยครับเออเก่งเก่งเก่งที่สุดแล้วใน patch นี้นะครับเออแบบอันนี้ไม่ได้อวยนะอันนี้พูดจริงนะครับคือ คุณไปดูบอร์ดเองก็ได้นะครับแม่งแซงเฟอร์เรตแซงตัวอื่นๆไปไกลแล้วนะครับเออ ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับสายแข่งขันเนาะต้องต้องปั้นนะครับส่วน Breakout นี่ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับเพราะว่า ยังไม่มีใครใช้นะเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกนะครับว่าในเบรกอื่นๆจะมีใครใช้ไหมนะก็ อันนี้ skin แรกนะครับก็น่ารักดีนะเดี๋ยวผมไปแลกแน่นอนเนาะก็ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนขอบคุณที่ดูมาถึงจุดนี้นะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ